ดีใจมากรู้สึกแบบอุ๊ยเก๋มีโปรเจกต์แบบนี้ด้วย พอเห็นชื่อช่างภาพก็ไม่ได้ถามอะไรเลย มีช่างภาพท่านนี้ระดับนี้มาแล้วก็ถ่ายรูปให้เราอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติมาก
มันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆที่เราจะได้มาถ่ายรูปเพราะปกติคนที่ได้ถ่ายก็จะต้องเป็นแบบนางแบบซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้แต่งตัวนะคะ อย่างที่เราเนี่ยไม่เคยกล้าแต่งมาก่อนทุกๆคนค่ะ ก็แบบชื่นชมว่าเอ้ยหุ่นเราอะดีนะอะไรเงี้ยทำให้เราเกิดความรู้สึกมั่นใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนเนี้ยค่ะมันแบบมีพุงย้อยถ้ามองข้างๆก็จะเห็นว่าน้องย้อยมาก แล้วแขนมันใหญ่มากๆแล้วก็คือย้วยอะค่ะ
คือด้านหลังอะมันจะย้อยแล้วก็พับลงมาเลยใส่เดรสอะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วก็จะไม่มีความมั่นใจค่ะ
เราเป็นคนหน้าเล็กแต่เราตัวใหญ่มาก มีแต่ไขมันพอกรอบเอวเลยค่ะ
Amazing มากค่ะ หันซ้ายหันขวาเดินออกนอกบ้านได้แล้ว มั่นใจขึ้นเยอะค่ะ
ขอบคุณคุณหมอค่ะ เปลี่ยนจากหุ่นพุงหมาน้อยให้กลับมาแบนราบเหมือนเดิม
เอมาร่าคือที่ที่ดีที่สุดแม่ขอบคุณเอมาร่าที่ให้หุ่นใหม่ แล้วก็ความมั่นใจกลับคืนมาค่ะ
ชอบมากมั่นใจมากแล้วก็แบบชีวิตเปลี่ยนนะคะ มั่นใจมากขึ้นกล้าแต่งตัวมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือแบบเหนือความคาดหมายมากเลยค่ะ
ดีจริง มั่นใจมากแบบปัญหาตรงหน้าท้องก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
มีความมั่นใจที่จะโพสท่าหลาย ๆ ท่าเลยค่ะ
ผลงานที่ออกมาระดับต้นๆของประเทศเลยแน่นอนค่ะ
ทำให้เรารู้ว่าจริงๆความเป็นธรรมชาตินี่แหละคือท่าที่สวยที่สุดแล้ว ก็ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะที่รักตัวเองกลับมาดูแลตัวเอง แล้วกล้าที่จะพาตัวเองมาที่เอมาร่า